เรายกทะเลมาไว้ใจกลางสุขุมวิทแล้ว เนื้อไข่ปูมีความฉ่ำมันไม่คาว น้ำดองที่เข้ามามันเข้าเนื้อ
โหมาทั้งก้อนนี่
อุ่มรับ มันหนึบหนับ แบบบางๆเนาะ
อยากกินอย่างนี้ทุกเช้าเลยอ่ะ
ทุกเช้าเลยเหรอ เขากินได้คำหนึ่งเขาขี้เกียจเคี้ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อยู่กับเฟิร์น
แล้วก็พลอยค่ะ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดพรีเมียมนะคะ ตอนนี้คือบอกเลยว่าเรายกทะเลมาไว้ใจกลางสุขุมวิทแล้วกับร้านมาม่า
อ่า
by ไฮโซปูดองค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าเขาเนี่ยจะใช้วัตถุดิบอาหารทะเลแบบสดใหม่เลยนะ มีทั้งแบบว่าเมนูแบบกุ้งเผาจัมโบ้
อืม
ปูไข่นึ่งนมสดก็มี ปูดอง
ปูดองก็มาราคาเดิมอยู่ที่890 บาท
แต่ว่าเราอ่ะกินบุฟเฟ่ในราคา 1,290 บาท
เออ ในราคา ก็คือตัวหนึ่งอ่ะเกินครึ่งของที่เรากินแล้ว
จริง คุ้มแล้ว หรือว่าถ้าใครไม่อยากทานเป็นแบบบุฟเฟ่ราคาที่สูงเนี่ยมันก็มีราคาย่อมเยาอย่าง 990 อ่ะ
อ่า
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปจ้า
ตอนนี้อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราแบบให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านปะ
เออใช่โอ้ยทำไมวันนี้เหมือนจัดมาเพื่อเรา
เหมือนจากเพื่อเราคือมุมนี้จะเป็นห้องแบบอารมณ์ private นิดนึงนะทุกคนก็คือบอกเลยว่าร้านแบบให้
อืม
feel เหมือนแบบรสมือแม่
อ่า
ให้ feel เหมือนมาทานแบบข้าวแบบบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
วันนี้เพื่อนก็เลยชวนมากินด้วย
ใช่บ้านเขาเองแหละ
เขาย้ายมาอยู่บ้านแกด้วยได้ปะ
เพื่อของร้าน รับรองบอกเลยว่าอิ่มหมีพีมัน
อิ่ม
อิ่ม
แกชอบพูดอะไร
ที่มันไม่ถูกแล้วมันก็พูดยากด้วยอะร้านนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่ามีทั้งแบบว่าบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะมีเมนู
ยากๆอืม
à la carte อะไรเงี้ยส่วนใครที่แบบไม่อยากกินเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่อยากกินเยอะอะไรเงี้ยก็เป็น à la carte ก็ได้แต่ว่าบอกเลยว่าบุฟเฟ่ต์คุ้มกว่า
ราคาได้ อ่า
อันนี้จะเป็นราคา 1,290 นะคะทุกคนซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยเป็นพรีเมียมเมนูนะคะสามารถเลือกได้1จานต่อ1ท่านนะ
อ่าก็คือวันนี้เรามาสองคนก็คือจะได้สองจาน
แอบไปถามมาเขาบอกว่าเมนูที่แบบเขาสั่งกันหลักๆเลยจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผาจัมโบ้กับปูทะเลไข่ดอง
อืม อุ้ย
เพราะหลายคนน่าจะคุ้นหูกับชื่อที่ว่าไฮโซปูดอง
อ่าใช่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 
ก่อนหน้านี้เขาจะขายเป็นแบบว่าปูดองที่แบบว่าขาย Delivery เท่านั้นใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามาเปิดเป็นแบบร้านอาหารบุฟเฟ่
อ่า อืม
ทะเลซีฟู้ดแล้วลายเมนูอาหารของเขานะคะมีให้เลือกถึง70เมนูงั้นเดี๋ยวเริ่มสั่งกันเลยดีกว่าพี่คะ
ได้
อ่ะเต็มโต๊ะเลยแม่
อันนี้จะบอกว่าที่เราสั่งมาทั้งหมดแล้วราคานี้ที่เราทานนะคะ จะบอกว่ามันเน็ตแล้วนะ ก็คือทานได้2ชั่วโมงเต็มๆเลยไม่มีบวกเพิ่ม
ใช่ อันนี้คือออเดอร์10 เมนูนะคะ
10 เมนูนะคะ
แนะนำเมนูพรีเมียมก่อนเลย
ใหญ่กว่ามือเขาอีก
ใหญ่กว่ามืออีก
โอ้โห แล้วดูมันกุ้งคือแบบเต็มๆอ่ะ
เน้นๆ ใช่ อันนี้จะเป็นแบบกุ้งไซส์3ตัวโล ส่วนปูทะเลไข่ดองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ L ดูไข่ดูไข่ดูไข่เขา
ไข่แบบแน่นๆเลย
คือตีว่า2อย่างเนี้ย ถ้าสมมติแบบไปทานอะไรเงี้ย เมนูนี้ก็น่าจะแบบ300-400 แหละ
อ่า
อันนี้ก็น่าจะแบบ โอ้โห 600-700 บวกบวก จริงๆเอาแค่2อันเนี้ยก็แบบปาไป1,000แล้ว แล้วเราสั่งมาอีกต้องแบบ8อย่าง
อ่า แบบกินจุบจิบ
กิน นี่คือจุ๊บจิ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 ๊บ
นี่อันนี้คือแบบเนื้อเน้นๆใหญ่มากเหมือนผีเสื้ออยู่นะ หูมาทั้งก้อนนี่
อุ่มซับ กุ้งสดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะแบบไม่ได้เผ็ดมากออกแบบว่า
อืม
เปรี้ยวเค็มหวานอ่อนๆแต่กุ้งแบบ
อุ๊ย แต่ครบรสอยู่นะหมายถึงว่ามันเผ็ดมันเผ็ดแหละแต่ว่าอาจจะเผ็ดน้อยสำหรับเราไปนิดนึง
ใช่ใช่
กุ้งเด้งมากอ่ะหอมมาก
กุ้งเด้งมากจริง คือมันแบบสู้ฟันมาก แต่พอกินเข้าไปอะเคี้ยวเข้าไปอะไม่แข็งเลย
แต่
มันยุบๆเหมือนโมจิลองลองเร็วลองเร็ว
เปรียบเทียบได้เหมือนโมจิ เดี๋ยวพริกก็คือเน้นๆ อืม ใช่มันมีความเด้งๆมันๆนวล
ปูบ้างเลยอะปูของเรา
ๆมันแน่นมากเลยอ่ะ
ความ ไข่นี้
ไป
ไปค่ะ ทุกคนเนื้อไข่ปูมีความฉ่ำมันไม่คาวแล้วเหมือนเขาแบบน้ำ
อืม ดองดี
ดองที่เข้ามามันเข้าเนื้อ เนื้อคือสดมาก คือใครที่แบบว่าเคยกินแบบปูไข่ดองของไฮโซปูดองอ่ะ จะรู้ดีว่าไข่ปูของเขาเนี่ย อย่างเงี้ยเลย
ไปต่อ
คือหมูเขาแบบมาแบบชิ้นใหญ่เต็มคำ
แล้วมันฉ่ำไง
กินกับกุ้งเผามา เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มยำกุ้ง
นี่ อืม
เหมือนกินข้าวแบบอยู่บ้าน ทำตัวชิวๆเหมือนอยู่บ้าน
เดี๋ยวอยู่บ้านเราต้องกินของหวานด้วยนะ
ได้ บ้านนี้มีทุกอย่าง
มีตังค์ให้ด้วยหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีตังค่ะ นี่ อบวุ้นเส้น ให้ดูกุ้งก่อน
คลุกๆก่อนเลย เป็นกุ้งลายเสือ มาพร้อมข้าวเลย
นี่ค่ะ
มา
ทานดู มีความว่าเด้ง เกาะให้ด้วยอ่ะ
คิมิโนโตะ อร่อยนะ
แกเอาเส้นอร่อยมากแกลองชิมก็น่าชอบ มีความแบบหวานๆอะไรเค็มๆแล้วแบบว่า
หอมพริกไทยอ่อน
วุ้นเส้นคือแบบเส้นเล็กๆมาแบบเหนียวนุ่ม
ๆคือมันฉ่ำซอสอะ แต่ถ้าเป็นเขานะเขาจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วย
ถ้าจัดจ้านแบบนี้อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวตักปลาให้เพื่อนอุ้ยหนังดูแบบกรอบมาก
ถ้ามาเสิร์ฟแล้วเรากินเลย น่าจะกรอบกว่านี้
มันยังกรอบอยู่
มันยังกรอบอยู่ใช่ไหม
นี่แล้วน้ำซอสเขามีความแบบเหมือนใส่พริกไทยอ่ะมันหอมพริกไทยมากเลย บางๆเนาะ
ยังกรอบอยู่จริงด้วย
น้ำซอสเขาแบบไม่เหมือนร้านไหนอ่ะมันมีความแบบ ข้นๆเหนียวๆแล้วมีความใส่พริกไทย
มันเหมือนมีกลิ่นหอมๆโดดขึ้นมา ปกติร้านอื่นมันจะเป็นเบสเค็มหวานเลยแต่เนี้ยได้รสชาติอีกแบบ
แล้วปลาเขาแบบหั่นมาให้แบบเป็นแบบทอดๆอ่ะ
เป็นชิ้นๆทอดๆทอด
ทอดๆเป็นท่อนๆ
ไปเรียนภาษาไทยใหม่ไหม
เพราะที่แบบบ้านเกิดไม่ได้อยู่ไทย
อ๋ออยู่ไหนอะ
อยู่ขอนแก่น ขอนแก่นก็อยู่ไทย
มาลองนี่บ้างแม่แซ่บๆต่อ
แซ่บๆต่อ นั่นก็คือ
หมึกนึ่งมะนาว
โอเคนะคะ
โอเค หนึบหนึบ
มันหนึบหนับ จริงๆอ๋อไม่เชื่อ
เสียงแกเคี้ยวก็เสียงดังมากอะเหมือนปลาหมึกดิ้นอยู่ในปากอะ
นี่ดังกว่านี่ดังกว่าว่ะ
ทะเลซีฟู้ดที่เนี่ยสดจริงๆนะปลาหมึกคือได้สัมผัสASMR คิดดู
แต่อย่างนี้จะบอกว่ารสชาติเปรี้ยวนำนะ
เปรี้ยวนำเค็มบาง ต้องใช้เวลาในการเคี้ยว
สักพัก
แบบพักคัดก่อนเลย
มาต่ออันไหนดี หมูหวานคาราเมล
ขอบคุณค่ะ
ดึงมาลงเลย
มันฉ่ำฉ่ำแบบฉ่ำมากหมูเขาจะทอดแบบแห้งๆนิดนึง แล้วซอสจะมีความแบบหวานเค็มมันๆ ต้องกินกับข้าวเหนียวอ่ะแล้วก็มีแจ่วบองเลย
อยากกินอย่างนี้ทุกเช้าเลยอ่ะ
ทุกเช้าเลยเหรอ เขากินได้คำหนึ่งเขาขี้เกียจเคี้ยว
เขาเคลือบความเร็วมาดีมันแบบรสชาติหวานๆแล้วมีกลิ่นหอมกันเอาไปแบบ
คั่วเนาะ นี่ดีทุกเมนูเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะแบบสั่งอะไรมาเพิ่ม
อีกเซตหนึ่งหรือเปล่า
อีกเซตหนึ่งหรือเปล่าต้องรอ อ่ะเราสั่งมาเพิ่มอีก 3 อย่าง
อ่า
ในหมวดของกุ้งปลาหมึกและก็ปลานะคะอ่ะอันนี้นะคะเป็นเมนูผัดฉ่าปลาคังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ
แล้วก็นี้
แล้วก็อันนี้เลยเป็นกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมครับ
มาเริ่มอันไหนก่อนดี
งับ ผัดมาแบบแห้งๆแล้วกุ้งแบบ15ตัวโล
เกือบครึ่งโล
เอาจริงใครที่แบบชอบกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ยสั่งแต่กุ้งก็คือแบบคุ้มแล้วนะ
คุ้มแล้ว
หอมแบบแห้งๆเลย
หอมกลิ่นกระเทียม
อ๋อมันแบบเค็มๆมันอ่อน แต่ถ้าให้เทียบระหว่างกุ้งแบบพรีเมียมกับกุ้งอันเนี้ย
พรีเมียม
พรีเมียมคือเด้งกว่าเยอะเลยอะ
มาเป็นปลาหมึกมากกว่า
เนี่ยดูคือข้างในตรงกลางเนี่ยเป็นแบบไข่ปลาหมึกอยู่ตรงนี้
ไข่ เข้มข้น
ไข่แดง
ตัวไข่แดงเค็มอะ
เป็นชิ้นเลย
มาเป็นชิ้นๆเลยเนี่ย
มาที่ปลาน้ำจืดกันบ้างอย่างปลาคัง
นี่ ชิ้นใหญ่ๆผัดมากับมะเขือ
หอมกลิ่นแบบพวกเครื่องเทศอะ
ตัวปลาคังมันจะมีแบบหนังมาด้วยนะ
ยังคง concept base แบบว่า
กลาง
กลางๆแต่ตอนนี้คือแบบว่าเท่าที่กินมาเริ่มมีในใจแล้วนะว่าแบบ
ๆเขาก็เริ่มมี
ชอบอะไรปิดท้ายเทปเราจะให้เลือกคนละ3อย่าง
ได้แล้วตอนนี้กินก่อนแล้วกัน เราต้องเคลียร์ให้หมดเพราะว่ากินไม่หมด
ไป โดนปรับ
1 hour later.
อ่ะตบท้ายด้วยขนมหวานนิดนึงไหนมีอะไรบ้างขนมหวาน
อ่า มีอันนี้นะคะเป็นไอติมรสโยเกิร์ตนี่ตักให้ดูเลย
ใช่
มีความแบบโอ้นวล
นวลๆของหวานนี่คือสั่งได้ไม่อั้นนะจริงๆยังมีอีกหลายอย่างเลยมี
ๆใช่ มีนี่อันนี้เป็นรสยาคูปิโป้
อิตาเลียนช็อกโกแลต
อืม
ตบท้ายได้สวยงาม
กินแล้วสดชื่นมาก
อ่ะเดี๋ยวขอสรุปสำหรับร้านบ้านหมามาบายไฮโซปูดองหน่อยนะคะ มาเลือกกันคนละ3เมนูที่แบบชอบ
เมนูแรก กุ้งเลยกุ้งที่ตัวใหญ่ที่สุด
กุ้งจัมโบ้กุ้งแม่น้ำจัมโบ้
เอออันนั้นคือแบบที่สุดแล้วในใจแล้วก็
ได้
กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งลายเสืออันนั้นก็คือแบบตัวเส้นฉ่ำมาก
กุ้งอบวุ้นเส้น เขารู้เลยอย่างที่3จะเลือกอะไร
<laughs> หมูหวาน
หมูหวานแต่ว่าแล้วก็มีแจ่วบองเลย
อยากกินอย่างนี้ทุกเช้าเลยอ่ะ
ทุกเช้าเลยเหรอ
เออใช่หมูหวานแล้วก็อย่างที่สี่ขอเป็นโยเกิร์ตนี่ละกันเพิ่มของหวานให้
เพิ่มของหวานให้ของหวานนี่ก็ให้เหมือนพลอยละกันถ้า3อย่างนะเพิ่นก็เลือกเป็นกุ้งแม่น้ำไทยจัมโบ้เหมือนพลอยแล้วเพิ่นก็เลือกปูดองปูทะเลดองนะอันนี้คือแบบมา try เลยแล้วก็อย่างที่3นะคะก็ให้เป็น กุ้งอบวุ้นเส้น
นึกว่าจะให้หมูหวาน
ให้กุ้งอบหมูหวานแบบเคี้ยวเหนื่อย ก็สำหรับใครที่อยากตามมาทานนะคะสำหรับบ้านหมามา by ไฮโซปูดองนะก็สามารถมาได้นะคะ ร้านอยู่ในซอยสุขุมวิท31 นะ ตรงเข้ามาไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ ก็จะเจอร้านอยู่ขวามือ ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ ร้านนะคะปิดทุกวันจันทร์ จะเปิดวันอังคารถึงศุกร์นะคะ เป็น 2 รอบด้วยกันนะ ก็จะเปิดรอบแรกนะคะ เป็น 11 โมงถึง 2 บ่าย2ครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
แล้วก็รอบเย็นนะคะ ก็จะเป็นรอบ 5 โมงถึง 3 ทุ่มอ่ะสำหรับเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเต็มวันไปเลยฟินยาวๆนะคะ
เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มใช่แล้ว
นะก็มากันได้นะคะทุกคนบอกเลยว่ากินนิดเดียวก็คือคุ้มแล้วอะแค่สั่งเมนูกุ้ง
วันนี้เราคนละ 1,290 เน็ต รวม 2 คนก็จะอยู่ที่ 2,580 บาท
อุ้ยเก่งเลขนะเรา
เดี๋ยวเฟิร์นกับพลอยนะคะ จะทำการเขียนเบอร์ลงไปคนละเบอร์ก็คือเบอร์โทรศัพท์เราแล้วถ้าพี่พนักงานเนี่ยเขาโทรเข้าเครื่องใช้แสดงว่าคนนั้นเป็นคนจ่ายในราคา
อ่า
2,580 บาท
แกเขาเหรอนะถ้าสมมติเงินในบัญชีเขาไม่พอเราแบ่งเงินว่า
เราก็อันนี้ไงบัตรเครดิต
อ่ารูดไปก่อน
รูดไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเขาเขียนเบอร์เขาก่อนนะ แอบก่อนแอบก่อน ดูซิว่าพี่เขาจะโทรเขาเบอร์ใคร แล้วก็เดี๋ยว
สาธุ มือนี้แกเป็นคนชวนเขามานะ
เปิดไม่ต้องจ่าย อ่ะเดี๋ยวให้พี่พนักงานเขา
พับเล็กๆให้เขาหาไม่เจอนะ
พับเล็กๆ ขวาลายซ้ายดี
ลุ้นอยู่นะเงินในบัญชีไม่พออ่ะ
คอยดูลุ้นอ่ะ
อุ้ย แกเราเขียนเบอร์ถูกปะเนี่ยไม่ติดเครื่องไหนสักเครื่องเลย แกแอบเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า
ปรากฏ ไม่รับได้ไหม
และผู้ที่ได้จ่ายตังค์ได้
ชวนเขามา
ก็คือ น้องพลอยเป็นคนจ่ายอุ้ยได้กินฟรีอ่ะ
เออเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวคนชวนแกไปเราจะเล่นเกม
ขอแพงกว่านี้
ขอให้กว่านี้ปรากฏเขาใจเอง
ปรากฏใจเอง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เช็ดน้ำตาหน่อยเช็ดน้ำตา
ขับรถมาก็หลง ยังจะต้องมาจ่ายตังค์อีกอ่ะ
สงสารน่ะ 2,580 บาทเน็ตไม่มีบวกเพิ่ม
สแกนนะครับ
สแกนจ่ายได้
โอลันนะคะจ่ายจริง
ยิ้มให้คนทั้งโลก
ไม่จกตา
ร้องไห้กับตัวเอง
เดี๋ยวมีเห็นเลขบัญชีปะเนี่ยอ๋อไม่เห็นมีเห็นแค่นี้แต่ว่าไปเดากันเองนะคะโอนเข้ามาได้
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ